ปรากฏว่าวันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องนะประเด็นวันนี้คือเรื่องนี้ฮะอนุทิน ชี้ นะที่ผมให้ไว้อะชี้ถ้าระบอบทักษิณทำให้ประชาชนมีความสุขคุณภาพชีวิตดีขึ้นถือว่าเป็นระบอบที่โอเค หน้าด้านเนาะ คือเหมือนประชาชนกินลาเวนเดอร์แห้งอ่ะคือกินหญ้าไม่ได้ต้องกินลาเวนเดอร์เพราะว่าโลกมันสวยไงแต่เป็นลาเวนเดอร์แห้งไงไม่มีอาหารสมองไงถูกป่ะ อ่ะที่มาให้ดูเดี๋ยวต้องไล่เรียงหน่อยอยากเดี๋ยวมันไปไม่ถึงไอ้ชัชชาติ ต้องสงวนเวลาไว้สักนิดหนึ่งชัชชาตินี่ขอ15นาทีงั้นเอานี้ก่อนในไล่ไปสิเนี่ยนี่คดีที่มันเกิดความเดือดร้อนกับเราเนี่ยมากมายก่ายกองนะคดีของไอ้โถขี้เนี่ยนะถึงแม้ว่าบางอันอาจจะยกฟ้องแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นจริงนะฮะเพียงแต่ว่าความผิดนั้นศาลพิจารณาว่าไม่ได้ ในทักษิณไม่ได้เป็นต้นเหตุแต่มันเกิดนี่การขาดดุลการเสียหาย 4,000 ล้าน 30,000 ล้าน 20,000 ล้าน อยู่ตลอด เพียงแต่ว่า หาคนผิดไม่ได้ แต่เอาที่มีนะ คดี Exim Bank เนี่ย 4,000 ล้านบาทพูดไปก็เหมือน จมปลักอย่างเงี้ย ให้กู้ 4,000 ล้านบาททำยังไงให้เมียนมากู้ไปด้วยดอกถูกและไงเอามาซื้อผลิตภัณฑ์ของชินแซทเทลไลท์ เงินมาเข้ากระเป๋ามันแต่ความเสียหายเป็นของพวกกู นี่เหรอคำว่าโอเคของนายอนุทินถามหน่อย 2นี่ศาลคดีนี้จำคุก3ปีนี่คือคดีที่กลับมาแล้วมันมีอยู่8ปี10ปีแล้วก็อภัยลดโทษเหลือ1ปีนี่แหละ เนี่ยอันนี้แปลว่าผิดถูกไหมเอาเห็นเนี่ยถึงแม้จะจิ๊บจ้อยนะแต่ก่อน 4,000 ล้านฉันก็ว่าขนหัวลุกแล้วนี่เดี๋ยวนี้พอมาเจอข้าวเน่า600,000 ล้านรวมดอกเป็น 1.2 ล้านล้านเนี่ย <laughs> จิ๊บจิ๊บมีหนี้ 4,000 ล้านจิ๊บจิ๊บเนี่ยเราเลยทำให้รู้สึกว่าไอ้หนี้พวกนี้มันน้อย พอไปเจอหนี้600,000 ล้านไง ไอ้หนี้กาโม่มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้อันนี้จำคุก3ปีเนี่ย ไม่รอลงอาญาเนี่ยอ่ะ6นะ7ชินขอบเนี่ยจำคุก5ปีไอ้นี่คืออะไรอันนี้เดี๋ยวมันต่อเนื่องไปนะไอ้หมอเลียบสุรพงษ์สืบวงลีติดคุก ก็เป็นรัฐมนตรีเอื้อประโยชน์ ให้ชินขอบ ก็ติดคุกจริงอ่ะแต่ได้ลดโทษก็ออกมานั่งข้างนอกแล้วยังไม่จำเลยอ่ะ ยังมาสังกัด คอก อาหารหมาตาดอกอ้ออยู่เลย ใครว่าหมอฉลาดเนี่ย ใครว่าหมอฉลาดเขาก็ไม่เรียนรู้นะก็แปลว่าอะไรแปลว่าระบอบทักษิณโอเคสำหรับหมอสุรพงษ์ใช่ป่ะติดคุกออกมาก็ยังพักดีอ่ะ 7ชินขอบแล้วนะ8อันนี้ก็คดีหวยไงรู้แล้ว ตัดสินจำคุกไม่รอลงอาญาอันนี้คือคดีที่กลับมาและได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ ความผิด เกิดขึ้นจริงเอานี่เฉพาะคดีที่เกิดขึ้นจริงนะ ส่วนที่ต้องรับผลเสียคือประชาชน แล้วคุณอนุทินยังมาบอกว่าระบอบนี้โอเค ได้ยังไง คุณไม่สนใจมนุษย์กินข้าวบ้างเหรอคุณจะพูดกับมนุษย์กินลาเวนเดอร์แห้งอย่างเดียวเหรอ เนี่ย อีกคดีหนึ่งที่บอกในวันที่10คืออันนี้ฮะ9เนี่ยอันที่9เนี่ยคดีวันที่10ที่บอกนะก็ไปพูดไว้ปี58ที่เกาหลีใต้ ไม่พูดซ้ำนะพุ่งตรงอันนี้หมิ่นชัดๆนะไปโทษเรื่องรัฐประหารสมัยนั้นน่ะเพราะโดนรัฐประหารไงละเหตุไปแล้วก็ไปพูดที่เกาหลีใต้ ผีเจาะปากไง แล้วพูดหนักเลยนะ คือหมิ่นไปถึงหมิ่นเรื่องพูดง่ายๆว่า รัฐประหารเนี่ยเกิดจากใคร เดี๋ยวผมจะกลายเป็นหมิ่นซ้ำอีก นะไปฟังเอาเองมีอยู่แล้ว งั้นคดีเนี่ย112เนี่ยไม่ใช่เบาๆนะจ๊ะ112เนี่ยวันที่10เนี่ยจะมาดูกันต่อ นะเป็นหมุดหมายที่ศาลจะพิจารณาว่าตกลงไปต่อยกฟ้องไปต่อแล้วได้ประกันหรือไม่ประกัน งั้นคดีนี้ยังคาอยู่ นะเขาถึงเลยต้องมานั่งติดไอ้เข็มกัดเนี่ยเหลืองๆบนหน้าอกกันเป็นแถบแถบแถบอะนะในจักรภพเพ็ญแขก็เจอ112แต่คดียกฟ้องไปมั้งกลับมาแล้วก็มากราบ พระบรมรูปร10อยู่ไงโชว์ไงว่าเนี่ย ฉันจะมาช่วยแล้วเนี่ยแต่พวกฉันเนี่ย สนับสนุนสถาบันนะจ๊ะ ท่านผู้ชมก็ดูก่อนเนี่ยนะตกลงว่าโดนแหกตาเปล่า นี่ ตอนนี้เป็นไงบ้างขอดูท่านผู้ชมหน่อยเขียนมายาวเลยเนี่ย อันนี้ที่บอกเนี่ย ตกลงตรงไหนอะ ระบอบทักษิณทำให้ประชาชนดีขึ้นตรงไหนกี่โมงดีขึ้นกี่โมง ดีขึ้นกี่โมง ป้าอึ่งไปยืนอยู่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าคุกจันทร์ส่องหล้าเนี่ยยังพูดเลย ถึงแม้ว่าท่านจะโกงถึงแม้ว่าท่านจะโกงถึงแม้ว่าท่านจะโกงแต่ก็เป็นคนดีที่หายาก ป้ายคนเสื้อแดงอะไรไม่รู้ว่า ถึงแม้ว่าท่านจะโกหกเนี่ยไม่ได้ติดคุกหรอก ป้ามีสมองป้าคิดเป็นไม่ได้ติดคุกก็ไม่ได้ป่วยก็โกหกแต่ป้าก็ยังรัก ก็ต้องถามป้าสองคนเนี่ยตกลงป้ารักนายทักษิณหรือรักประเทศชาติหรือรักอะไรครับ ป้ามาโหวตด้วยสิอย่างนี้ป้าก็บอกโอเคไงถูกไหมอาจจะเป็น 2% ที่โอเคอยู่เมื่อกี้ป้าอึ่งกับป้าอะไรสองคนเนี่ย นะส่วน 98% บอกว่าการที่ระบอบทักษิณจะทำให้ประชาชนเกิดความสุขคุณภาพชีวิตดีขึ้นจริงนั้นหรือไม่นั้นเป็นเท็จคือไม่จริง ไม่จริง อาหารหมาจะมาจากไหนอาหารหมาก็เงินเข้าเน่าลงงานร่ำรวยไอ้ที่ดีขึ้นพวกมันเงินก็เยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นจากอะไรภาษีของเรา อันนี้อีกนะไปต่อเดี๋ยวไม่ทัน นะด่ารวบรัด เอื้ออาทรเป็นไงจริงไหมเอื้ออาทรติดคุกตั้งแต่90 ปี วัฒนาเมืองสุข90 ปีอันนี้ก็ผลพวงจากรัฐบาลระบอบทักษิณทั้งสิ้น บ้านเอื้ออาทรจุดเช็คอินเนี่ย ตรงไหนอะประชาชนมีความเป็นอยู่ดีขึ้นตรงไหนกี่โมง นี่เป็นของใครนี่เป็นของประชาชน ในวัฒนาเมืองสุขรับโทษ90 ปี แต่โทษจำคุกจริงเนี่ยได้ไม่เกิน50 ปีจึงจำคุก50 ปี ฎีกาคุกวัฒนา99 ปีคุกจริง50 ปีเนี่ย แต่ยังไงวัฒนายังอยู่ในคุกนะเดี๋ยวอาจจะได้โปรยอดมะละกอเนี่ยจะได้รู้ว่า99 ปีใบหวยเนี่ยอันนี้ศาลตัดสินแล้ว นี่คือระบอบทักษิณทั้งสิ้นไม่จริงตรงไหนวง ไม่จริงตรงไหนวงไม่อ่านละเอียดแล้วนะเพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าจมปลักดักดานแต่ให้เห็นว่าอันนี้แค่รวบรวมบางกรณีเท่าที่เอาแค่นึกตอนเช้าสลึมสลือนอนไม่พอแล้วเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนึกได้เนี่ยได้ประมาณนี้ มีอีก เอานะเอานี้ เอาค่อยๆไล่ วินิจฉัยอุทธรณ์จำคุกสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลไปแล้วอันนี้หาชีวิตไม่แล้วสุรพงษ์กลับดาวกลับดาวกลับปะไปแล้ว สุรพงษ์นี่กลับดาวกลับปะไปแล้ว นะเขามีดาววัวดาวควายดาวแมวดาวหมาใช่ไหมเวลาน้องหมาตายกลับดาวหมาน้องแมวกลับดาวแมวอันนี้เขากลับดาวกลับปะ ใครไม่รู้ไปเปิดดูใน Google ว่าผีกลับปะมันหน้าตายังไงนะ ไม่อยากจะว่าคนตายแต่บางทีมันก็ต้องสาปส่งอ่ะวินิจฉัยจำคุกสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลคดีอะไร คดีเร่งรัดออกหนังสือเดินทางให้ทักษิณโดยมิชอบ นี่ไงไอ้ที่บอกว่าโอเคเนี่ยคือโอเคแต่พวกมึง มันเป็นระบอบ อาหารเม็ดตราดอกอ้อ นะไปไปมามาลงดอกอ้อหมดนะ อันนี้คดี คืนพาสปอร์ตเป็นไงอ่ะศาลสั่งจำคุก2 ปีแต่แก่ให้รอลงอาญา2 ปีแล้วก็ปรับ 100,000 บาทสุดท้ายตายกลับดาวกลับปะไปแล้ว หมอเลียบนี่ไงหมอเลียบศาลฎีกาจำคุกนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีนะ มี2สุรพงษ์นะเมื่อกี้สุรพงษ์ดาวกับปะอันนี้สุรพงษ์หมอ1 ปี แก้สัมปทานดาวเทียมเอื้อประโยชน์ชินขอบนี่ไง ตกลงใครคุณภาพชีวิตดีขึ้น ชินขอบ แต่สุดท้ายไปจำคุกไม่ถึง1 ปีละก็ตามสภาพเขาโปรต้มมะละกอก็หลุดออกมา ยังมานั่งเห่าห้องอยู่หน้าคลับเห่าเลยสมัยก่อนน่ะ เขาก็ไม่เรียนรู้นะแปลว่ามันดีจริงอะสำหรับเขาไงตกลงมันดีสำหรับเขาเหรอนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT และก็คนอื่นอีกหลายคนนะครับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหรือปฏิบัติแล้วเกิดความเสียหาย157อนุมัติแก้ไขสัมปทานโครงการดาวเทียมสื่อสารภายในนะ ลดสัดส่วนการถือหุ้น ที่ต้องถือในบริษัทชินแซทเทลไลท์จากไม่น้อยกว่า 51% เป็นไม่น้อยกว่า 40% พูดง่ายๆไปลดต้นทุนของการลงทุน นั้นศาลเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยนะฮะการลดสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยนะฮะ เป็นการขยายศักยภาพในการแข่งขันให้มีความเข้มแข็งมีเงินทุนเพียงพอในการดำเนินการดาวเทียม IP Star พิพากษาจำคุก1ปีไม่รอลงอาญาส่วนที่เหลือก็จำคุก1ปีรอลงอาญาเลยบ้างเพราะหลายคน หมอสุรพงศ์ก็ติดคุกโทษจริงๆ1ปีแต่ติดไม่ถึงก็ออกมาก็ยังมานั่งอยู่ในระบอบอาหารเม็ดตราดอกอ้อแปลว่า คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นจริงนะ และประชาชนอย่างเราอะโอเคไหมโอเคไหมโอเค ไหนโอเคไหมท่านผู้ชม โอเคผมก็ยังโนเคอยู่ไอ้ที่มานั่งพูดจนคอแหบทุกวันเนี้ย มันภาษีเราไง อี10,000กาโม่เนี่ยมันจะแท้งป่ะ ก็ภาษีเราอีกอ่ะอีกประมาณ600,000 ล้านอ่ะต้นทุนเท่าหนี้เข้าเน่าเลยนะหนี้เข้าเน่าต้นทุนหนี้เนี่ย600,000 ล้านรวมดอกถึงปัจจุบันเนี่ย มันประมาณเกือบ10 ปีแล้วเนี่ย 1.2 ล้านล้านถ้าเอาเป็นเงินมาแจกนะครับ 1.2 ล้านล้านเนี่ยแจกได้คนละ 20,000 บาท60 ล้านคนไม่ใช่เงินกาโม่นะครับเป็นเงินโอนเข้าบัญชีได้โดยตรงเอาไปใช้อะไรก็ได้เลยคนละ 20,000 บาท60 ล้านคนไม่ต้องคัดว่าตรงนั้นต้องได้อะไรได้ไม่ได้60 ล้านคนได้ละคนละ 20,000 บาททันที นี่ข้าวเน่าอ่ะ ไงพวก 4,000 ล้าน 3,000 ล้านหมื่นล้านในพวกที่เราเสียหายเราเลยรู้สึกว่ามันกระจอกไง แต่มันรวมกันแล้วเป็นภาษีบ้านเราไงเอาไปทำสนามบินได้เท่าไหร่ 1.2 ล้านล้านเนี่ย สร้างสนามบินสุพรรณภูมิได้10 สนามบินนะฮะ สร้างรถไฟความเร็วสูงได้อีก10 สายครับ ถ้าจะเอามาทำในกทมนี่ได้รถไฟฟ้าอีก120 สาย วิ่งกันให้ฉ่ำพันเป็นตังเมเหมือนสายไฟเลย มันขนาดนี้มันถึงได้รวยขนาดว่าทุกคนโอเค เข้าใจยัง เงินมาก็โอเค เนี่ยแล้วพวกเราได้อะไรดีบ้างเนี่ยนั่งทำงานใช้หนี้งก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 ทุกวันนี้อะไรดีขึ้นบ้าง เปลี่ยนรัฐบาลปั๊บเลือกเพื่อไทยชีวิตเปลี่ยนทันที เป็นไงเงียบกันกริบรวยกันเงียบกริบเลยใช่ไหมทุกตลาดรวยกันยัง รวยกันยังป้ารวยยัง มีอีกนี่ ยังไม่หมดนะเท่าที่ฉันเป็นไบโพล่าซึมเศร้าแล้วก็อดนอนเนี่ยค้นมาได้จำได้เนี่ยเอาพาย ยงยุทธ ยงยุทธ ยงยุทธผู้ซึ่งตอนหลังมีคดีอะไรเนี่ย เด็กสาวอะไรนั่นแหละอันนั้นคนละเรื่องส่วนตัวนะติดคุกจริง2 ปี ทุจริตกอล์ฟอัลพาย เป็นไงเพื่อคุณภาพประชาชนเหรอ ตรงไหนตรงไหนกี่โมงดีขึ้นกี่โมงประชาชนโอเคกี่โมง เนี่ยก็ต้องถามไปยังนายอนุทินเนี่ย นะไอ้ที่คำว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนี่ยตกลงประชาชนดีขึ้นหรือว่านักการเมืองซึ่งเป็นนักการเมืองลิ้วล้อในระบอบของอาหารเม็ดตราดอกอ้อเนี่ยดีขึ้น ทิ้งคำถามไว้กับข่าวแรกเนี่ย ข่าวแรกนี่ก็45 นาทีแล้วไว้ว่า ตกลงคุณภาพของประชาชนดีขึ้นจากระบอบทักษิณตรงไหนกี่โมงช่วยกันแสดงความเห็นในโพลของแนวหน้าออนไลน์ด้วยนะฮะ21 นาทีก่อนหน้านี้นะจนถึงปัจจุบันมีการลง ความเห็นประชาพิจารณ์ประชามติของ แนวหน้าออนไลน์โพลเนี่ยนะ บอกว่าระบอบทักษิณทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นจริงหรือไม่ จริง 3% ไม่จริง 97% นี่ไง